สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาค่ะมื้อนี้พามากินตำเล็บมือนางค่ะพี่น้องเบิ่งพี่น้อง เล็บมือนางแบบอวบๆใหญ่ๆค่ะอันนี้แกะเองนะจ๊ะพี่น้องจ้าเบิ่งจ้ะ แบบอวบๆเลยค่ะใส่อันเส้นขนมจีนค่ะนี่ขนมจีนขนมเส้นน้ำปลาร้านัวๆผักมื้อนี้ก็จะมีผักบุ้งแล้วก็ผักชีเนาะค่ะแล้วก็อันจะมีพริกเขียวค่ะพี่น้องแล้วก็มีอันผักกาดดอกมานิดนึงจ้ะมาจากกินนำกันแซ่บๆคือเก่าค่ะพี่น้องตำใส่พริกแห้งตำเองคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเบิ่ง สีน้ำตำแบบจวดจาดดีค่ะ นัวมาก พาดพี่น้องจ้ะ ปาด แซ่บนัวคักจ้ะพี่น้อง จืดจัด ตีนไก่ไม่มีกระดูกเพราะว่าแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ แซ่บ วงมินตำกะ ตำใส่มะกอก สองหน่วย หนูเป็นคนหนึ่งที่กินผักบุ้งหนูสิบ่มักกินผัก เอ้ยกินใบมัน บ่ค่อยแบบ มักใบแบบหน่อยๆนะแม่สิมักกินต้นมันมันกรอบดี มีคนถามว่า มีวิธีอิหยัง ที่ใส่อันมือกินตำบักหุ่งแบบนี้หยุมเส้นแบบนี้เฮ็ดจั่งใดมันคือบ่แสบมือ หนูบ่มีวิธีเลยจ้ะพี่น้อง มันบ่แสบมือแหมกินแล้วเราก็ล้างมือมันก็บ่แสบเด้พี่น้อง แต่ว่าปากตามขอบปากนี่จะมีความแสบอยู่ มันอาจจะแล้วแต่ผิวหนังของแต่ละคนจ้ะ อย่างหนูเนี่ยกินแล้วก็ล้างมือก็ ปกติบ่แสบ อากาศร้อนจ้ะพี่น้อง กินไปมันแสบไป ซื้อน้ำตำไหม กินไก่อวบๆจ้ะ อากาศก็เริ่มร้อนแล้วเนาะ เข้าสู่หน้าร้อน แกะเองจ้ะพี่น้อง หลายคนถามมาแบบหลายแฮงจ้ะพี่น้อง บอกว่าให้อันแกะให้เบิ่งแหน่ ลงวิธีแกะ ลงวิธีตำอันเล็บมือนางแบบนี้ให้เบิ่งแหน่ จะบอกว่าหนูบ่มีเวลาอีหลีจ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ บ่มีเวลาอีหลีจ้ะ เทิงอันถ่ายคลิป เทิงตัดคลิป หาลางเทื่อแบบมีรีวิวเข้าจั่งซี้ก็ต้องมานั่งคิดคอนเทนต์แบบเนี้ย หนูก็แบบพยายามหาเวลาแต่ก็แบบบ่ได้อีหลีจ้ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดที่ขอก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดให้เนาะ อย่าฟ้าวให้หนูเด้อ หนูเฮ็ดทุกอย่างคนเดียวแบบนี้ มันเลยเฮ็ดบ่ทันจ้ะ หนูก็เลยอาศัยบอกวิธีเฮ็ดในคลิปเอา แต่พี่น้องหลายคนเพิ่นก็อยากเห็นเป็นอันวิดีโอนะจ๊ะพี่น้อง อยากได้แบบเป็นวิดีโอมันจั่งเบิ่งง่าย คือเก่าค่ะ วิธีเฮ็ดก็บอกอีกคือเก่า <laughs> ต้มประมาณครึ่งชั่วโมง เอาตีนไก่มาแล้วก็ต้มประมาณครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้ว เอาไปแช่น้ำเบกกิ้งโซดา ตักน้ำใส่อันกระปุกจ้ะพี่น้อง กระปุกอิหยังก็ได้ ที่มันมีฝาจั่งซี้ แล้วเราก็ใส่เบกกิ้งโซดาประมาณช้อนหนึ่งหรือว่าช้อนครึ่งจั่งซี้ ต่อตีนไก่ประมาณครึ่งโลแบบเนี้ยจ้ะพี่น้อง แล้วก็ต้มประมาณ 30 นาที เสร็จแล้วเราก็ไปแช่น้ำที่เราอันผสมกับเบกกิ้งโซดาเนาะ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นคืนหนึ่งจ้ะ ตื่นเช้ามาก็คือแกะเลย กรีด เอามีดกรีดตามขามันเนี่ยจ้ะพี่น้อง กรีดเลย แล้วก็ค่อยๆเอานิ้วมือเราเนี่ยแหละแทะแทะแทะออกจากกระดูกเนาะ ง่ายๆเลยจ้ะ เฮ็ดบ่ยากจ้ะ แต่ว่ามันสิเจ็บเล็บเฮาแหน่ ทำเพราะนั้นแบบเล็บมือสั่นๆจั่งซี้ สิเจ็บ หมดแล้วพี่น้อง <laughs> คือหมดเร็วแต่ละมื้อเนี่ย เหงื่อแตก เผ็ดจนน้ำตาไหล อันสุดท้าย สุดท้ายแฟนหล่อแฟนสวยจ้า แซ่บ อ๋อจ้ะพี่น้อง หมดเลยจ้ะ โอ้ย เผ็ดน้ำตาแตกจ้ะพี่น้อง เหงื่อแตก เหงื่อแตก อากาศก็ร้อน แนวกินก็เผ็ดๆ แซ่บๆ ค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะ มื้อนี้ก็กินหมดนะคะพี่น้องค่ะ อาจจะเหลือแบบข้าวปุ้นแหน่จักหน่อย นั่นแหละค่ะ วิธีบอกก็อย่างที่หนูบอกไปนั่นแหละค่ะพี่น้อง ผู้ใดขอคลิปมาเนาะ ก็ถามแหน่จักหน่อยนะคะพี่น้องค่ะ มันบ่มีเวลาค่ะ หนูสิพยายามหาเวลามาเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดให้เบิ่งค่ะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเด้อ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปของหนูแน่นะคะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ